ก็จะมา
แฮปปี้
เล่นต่อจากเมื่อวานครับ
นี่มันไม่ตามใจแต่ถ้าไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะถ้ามาอารมณ์ดีมันตามใจ
ไป
มาต่อเลยครับ
มันเล่นกับ
อันนี้ได้แต่เรียนหนังสือเก่งไง
โอ้ย นี่ไม่ใช่ แล้วก็ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งครับ
ได้สี่หมดทุกตัวเลย
เต้าเห็นเห็นแบบคำเดียวคำเดียวคำเดียว
มาครับผมก็อยู่ตรงนี้แล้วครับ
อ้ำก่อนดิ อ้ำให้อาจุ๋มดูหน่อยดิ
เนี่ย ตรงนี้
เร็ว
ก็กินข้าวก่อนสินมก็ไม่กินนะบอกว่าอยู่ร้านมอไซค์ให้กินอะไรอ่ะ
มาคำเดียวคำเดียวคำเดียวก่อนอ้ำก่อนเร็วคนเก่ง
ไหม ข้าวก็ไม่กินนมก็ไม่กิน
ไปครับ
เร็วแล้วเมื่อไหร่จะโตอ่ะลูก
เออแล้วจะไปเซเว่นได้ยังไง
ก็
เด้อนะ
โอ้ย
คำหนึ่งคำหนึ่ง
มาสู้กับไอ้นี่ก่อน
ไม่กินก็ไม่ต้องกิน
ไม่กิน
ไม่กินก็ไม่ได้ช็อกโกแลต
ไม่กินก็ไม่ให้ไป
โวทลัส
ไม่กินก็ไม่ให้ไปให้อยู่ที่บ้านนี่แหละเดี๋ยวจะไปโรงเรียน
เอมเบอร์
ไปอยู่โรงเรียนประจำ
ไม่พาไปบิ๊กซีด้วย
ครับได้เวลสามสิบสี่แล้ว
อด
เฟรมลาวเวอร์
คำหนึ่งก่อนดิ
สการีเฟส
กินข้าวคำหนึ่งก่อนแล้วไป
อย่าดื้อดิ
ก็เฟรมลาวเวอร์มาแล้ว
ถ้ามาดื้อไม่มีคนรักนะลูก เร็วอย่าดื้อลูกเร็วคนเก่งเร็ว
ก็ ดูถ้าเฟรมลาวเวอร์โอ
เรียกแต่เรียกเรียกเรียกแต่ยุ้ยลงมาดิ้เรียกแต่ยุ้ย
มา เรียก
โคตร
มาตีเลย
คนเก่งมาเร็ว
โหดครับ
แต่ยุ้ยมาตีเลยไม่ยอมกินข้าวเรียกแต่ยุ้ยมา
มา
เรียกแต่ยุ้ยมาตีแล้ว
เร็วเดี๋ยวพ่อยุ้ยตีนะมากินข้าวก่อนมาลูกมา
เร็วเร็ว เร็ว
เอมเบอร์
เร็ว คำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งก่อน
เนี่ย
แม็กแม็กอาทิตย์ช็อตยุงมานี่
ไป
เร็ว คำหนึ่งดิ
คอฟฟิ่ง
ว่า เอ็ม เค มาส่งใช่ไหมเนี่ย
เร็วคำหนึ่งก่อนเดี๋ยวลูก
ก็
ใช่ป่ะใช่ เอ็ม เคป่ะ
พ่นไฟ
ไม่รู้
เฟรมลาวเวอร์
เสื้อสีเขียวเอ็มเค
นี่ไง เอ็ม
ใช่เว้ยมันมาเร็วเว้ยมันบอกชั่วโมงนึง
เค เออบอกเนี่ยมาแล้ว
สิบห้านาทีเองไอ้เหี้ย
เอ็มเคมาแล้ว โอเคโอเค
เอาวันนี้ก็เป็น คลิปสั้นๆ
ไม่ชี้ชี้อะไรล่ะเดี๋ยวเขาก็จับไปหรอก
เออ
มายืนตรงนี้
ก็ตัดคลิปแป๊บหนึ่งครับ
เข้ามาเลยครับ
เออจังมันเลย
มาครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆ ผมก็ ก็จะมาแสดงความยินดี เมกิกเล่นเมกิกเล่น อย่างนี้ครับ
อุ้ยอะไรว่ามันนี่เป็นอะไรวะ
เอมเบอร์
เป็นอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ข้าวมันก็ไม่กิน
ข้าวก็ไม่กินนมก็ไม่กินอาละวาดจังเลยอ่ะ
เออข้าวก็ไม่กินนมก็ไม่กิน เออ
น้องก็ถามว่าฟรีดาวอ่ะแล้วไอ้ไอ้ตัวเอ็มสแล
เฟรมลาวเวอร์
ไม่มี
มา
เอ็มแฟนหายากตอนนี้
เอาพี่แล้วถ้าฟรีดาวแล้วมันต้องผ่อนเดือนเท่าไหร่อ่ะ
เหมียว ผมก็จะมาสู้
ก็ต้องดูว่ารุ่นไหน
สองสามคน
แต่ถ้าเป็น M อ่ะเอาไหมอ่ะถ้า
นี่
M รุ่นเก่าอ่ะฟรีดาว
เออ
เออ
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนผมจะทำถาม
เออ
ปิกาจูเมกาพัน
โอ้เรียกพี่กับป้าเลย
เอาพี่พี่ก็ได้
เรียกทียังไม่อยากจ่ายก็ไม่อยากจ่ายตังค์เลย
ครับ
เออเออเออไปไปเดี๋ยวไปกับ
นี่ไป
เอามีน้ำบัตรปะล่ะวะ
แม่ เดี๋ยวไปกับพี่
มีบอดี้วอชน้อง
ไป
เออกิน เอ็ม เค ก่อนเนี่ยมันมีเนี่ยมีมี
มา เนี่ย
มันเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยหกหกก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
เออต้องถอนมือก่อน
ครับเฮีย แล้วกัน
เดี๋ยวมาซื้อรถที่นี่แล้วกัน
โอ้
Flamethrower ต
ผมูผมยังดูดูอยู่เลยครับ
ม
ไม่ก็ที่นี่เขามีของแถมเยอะ
สามสิบห้าแล้วครับ
ไม่ผมหา เอ็ม สแลชอยู่ไงเกิด
แต่เอ็กซ์แล้วตอนนี้ของมันขาดของมันขาดต้องรอ
ถ้าถ้า ถ้าสมมติว่าดาวนี่เอ้ยถ้าสมมติผ่อนนี่ต้องเท่าไหร่ครับ
เอมเบอร์
มันก็อยู่ที่มันอยู่ที่ว่าเราดาวเท่าไหร่แล้วก็มันเหลือวงเงินเท่าไหร่แล้วมันก็ต้องคุยคุยกันแหละ
เอมเบอร์อีกครั้งเอมเบอร์เอมเบอร์ เอมเบอร์
ครับดาวนี่
แต่คุยได้
เย
ต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
ดาวที่นี่ต่ำสุดเท่าไหร่แม่
้เค
ไม่ไม่ต่ำไปสักห้าพันถ้าดาวได้กี่ปีอะ
จนกว่าจะเป็น
หมายถึงว่าไงนะ
ถ้าสมมติดาวสมมติมี เอ็ม สแลชอะแล้วดาวไม่ผ่อนผ่อน
ไม่รู้จะได้ไหม
ต่ำสุดเท่าไหร่
M slash อะมันจะไม่มีช่วงเนี้ย
เวลเยอะๆหน่อยเดียวยี่สิบหกเอ
ก็เอาเบอร์น้องเขาไว้เดี๋ยวถ้าของมาก็โทรไปบอกเขาก็ได้
ง
มัน
เนี่ย
Mega
มันหายากมากอะมีแต่คนมาจอง
ตามดู
M slash M
Punch
นะครับ
โอ้ไม่ได้ผล
slash มันไม่มี เอา M N X ได้
ของผลิต ไม่ทันมั้ง
เอมเบอร์
ไหมอะ
ไม่เอา ผมหายสแลชอยู่ไง
อืม
เนี่ยมี M N X กินนมกินนม
ไป
มาอีกครั้งหนึ่งคนสุดท้ายแล้ว
ไปราคาไปราคาไปไหนวะ
เกอร์มันรู้ป่าวะ
นี่ไงไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย
คนนี้สู้เสร็จก็จะจบคลิปละ
ตรงกลางๆเนี่ยที่เสียบไว้ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
โอ้
นั่นน่ะ
คนสั่งเยอะครับเป็นสแลชเนี่ย
ใช่ M slash เราคนสั่ง
ช่วงนี้
รุ่นใหม่
เยอะ คนจองเยอะ ใช่คนจองกันเยอะ
Flamethrower
วัยรุ่น
เลยอ่ะ
เอมเบอร์สิบครั้งมารวม
ชอบอืม
ใช่แล้วผมผมก็หาอยู่ในสแลช
กัน ไปเป็น Flamethrower หรือเปล่าวะเดา
ใช่ M slash อะคนคนหากันเยอะมากเลย
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็น
ๆดิโดลีโน
M N X ได้ไหมอะถ้า M N X ยังพอหาให้ได้
ตูม
ไม่เอาไม่ได้ผมไม่ชอบ
แต่แต่ M slash มันสวยกว่า
ใช่ผมชอบส่งมาก
ใช่ M slash มันสวยกว่า
อืม
นี่คือฟรีดาวน์นี่คือเอาออกได้เลยครับแล้วก็มี
ไม่เป็น
ใช่
ก็รออยู่อย่างนี้
ผู้ค้ำคนหนึ่ง
ก็คือมีซื้อค้ำแต่ถ้าเกิดอ่า
ครับ โทษทีมัน ก็นึกว่ามันจะเลเวลสามสิบหก
ถ้าในกรณีถ้าซื้อคนเดียวก็คือมีสลิปเงินเดือน
มันไม่เลเวลสามสิบหกสักที
ประมาณแบบหมื่นเจ็ดหมื่นแปดขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ยเออไม่งั้นถ้าเราซื้อเราก็ซื้อนี่ก็ได้ซื้อค้ำ
Meteor Cloud ไม่ได้ผล
อ่าซื้อค้ำมีคนค้ำ
อ่าให้ ใช่มีคนค้ำแค่นั้นอะ
Mega Punch ไม่ได้ผล
เออเอาแค่บัตรประชาชนมาอย่างเดียว
ไม่แล้วถ้าผ่อนนะครับผ่อนแบบต่อเดือนนี่เท่าไหร่ครับ
ต่อเดือนใช่ไหมเดี๋ยวต้องหาใบราคาอยู่ใบราคามันไปไหนวะ
Meteor Cloud ตูม
อยู่ข้างนอกมีป่ะล่ะ
แล้ว
เอกสารมันเยอะเดี๋ยวนะ
อืมก็ ตัวต่อไป
ที่ร้านคนเยอะวันนี้
ครับ
เอาให้ตายไปเลย Flamethrower
ร้านเอ็มเคครับไม่ไม่ค่อยครับวันเสาร์อาทิตย์ส่วนมากเยอะ
เงียบ
อืม
ไม่ไม่ค่อยเงียบแต่มาเรื่อยๆครับ
สี่สิบห้า
อยู่ข้างนอกเปล่าวะ
ก็
อ่ะมี
คนต่อไป นี่ คนนี้น่าจะทำให้เลเวลสามสิบหก
ที่มีที่มีของภาวะด้วยเนี่ย
มี
ได้
มีหมดทุกรุ่น
หมดเลยเหรอ
เออ จริงด้วยทำได
ภาวะเออวันนี้ก็สั่งมา
้
K K K อะไรอะ
พยายามพยายามพยายามกินนมพยายามกินนม
Flamethrower
K K อะไรสัก
แม่
ตูม
บังคับให้กินก็ไป
อย่างอะ K
เซเว่นเนี่ย
S R อะไรนั่นน่ะ
อ๋อเจ๊ได้
เออ
โอ้ yes
ภาวะ
ภาวะก็มี
yes coughing
หมดแล้ว
หมดยัง หมดอ่ะรอนี่เดี๋ยวจุ๋มไปซื้อให้
coughing Ember
มองมองมองแล้วมองปวดท้องปวดท้อง
อ๋อมองมองปวดท้องก็ไม่กินข้าวอะดิ
กินให้ดู
ครับผม
ข้าวไม่กินอ่ะพอเวลากินก็ปวดท้องอย่างนี้แหละเห็นไหม
Flamethrower
ตุละเบื่อเด็กว่ะ
นี่มาอยู่แค่แป๊บเดียวนะยังเบื่อเลยเนี่ย
เออ
แล้วเนี่ยอยู่ทุกวันทุกวัน
มันคือ
ไอ้ K
อะไร
M M N X นี่มัน
อาเช็คก่อน
M N X ก็เดือนเท่าไหร่นะ
ตัวไหน
ตัวเก่า
กู้เต็มเหรอ
โอ้
เออ
กู้เต็มเจ็ดห้า
วินแอคแทค เมทัลเคล
สลัด
มีดาวใช่ป่ะ
สลัด
จุ๋มไปซื้อให้แป๊บนึงอยู่นี้นะไม่ต้องตามนะ
อะไร
อ๋อขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อยู่นี้ไม่ต้องไปหรอก